สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาเปิดแบ่งลูกไก่งวงนะครับ เป็นลูกผสมใจแอนนะครับอ้วนๆกลมๆสีขาวนะครับโครงสร้างใหญ่อ้วนสมบูรณ์ทุกตัวนะครับ ก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ สำหรับลูกไก่ชุดนี้นะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ สนใจนำไปเลี้ยงก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0611369939 นะครับ 0611369939 นะครับ ลูกไก่งวงชุดนี้ถือว่าสวยนะครับสำหรับ ผมมองว่าสวยนะครับชุดนี้นะครับสมบูรณ์มากนะครับ ได้ไปไม่เสียใจแน่นอนครับ นะครับ ก็ นี่ครับอาหารตอนนี้ก็ยังจะให้เป็นอาหารไก่แรกเกิดผสมกับ อาหารไก่ใหญ่นะครับโปรตีนไม่น้อยกว่า 21 บวกกับโปรตีนไม่น้อยกว่า 14% นะครับก็ให้เขากินเพื่อเสริมโครงสร้างเขานะครับ ให้โครงสร้างใหญ่แล้วก็ แข็งแรงนะครับไม่ป่วยง่ายนะครับ นี่ครับอาหารก็สำคัญนะครับการเร่ง การเจริญเติบโตถือว่าสำคัญนะครับสำหรับไก่ อายุ 2 เดือนกว่าๆอย่างนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็น ช่องทางไลน์นะครับแอดไลน์มาที่ 0611369939 หรือโทรมาโดยตรง 0611369939 นะครับ พิกัดฟาร์มอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ถ้าไกลก็มารับเองได้มาดูก่อนได้นะครับแต่ถ้าไกลต่างจังหวัดอย่างนี้ก็ใช้บริการรถขนส่งนะครับก็จะมีค่าขนส่งนะครับเป็นขนส่งของเอกชนนะครับขนส่งสัตว์โดยเฉพาะนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับได้ ติดตามถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ การเลี้ยงก็เลี้ยงไม่ยากนะครับสำหรับไก่งวงก็เลี้ยงเหมือนไก่พื้นเมืองทั่วไปนะครับอาหาร ไก่สำเร็จรูปอย่างเงี้ยนะครับหัวอาหารนะครับก็ใช้ได้นะครับปลายข้าวก็ให้กินได้นะครับแล้วแต่เราว่าสะดวกแบบไหนนะครับ นี่ครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ